ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงหัวข้อการลง Infinity นะครับ ลงเว็บไหนได้อะไรบ้าง ลงเว็บไหนถึงคุ้มนะครับอ่ะก็ในไลฟ์ที่แล้วนะครับ ในไลฟ์เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไว้นะครับ ว่าจะมาพูดถึงวิธีการลง Infinity นะครับอ่ะหัวข้อของเราก็จะมีเป็นฟาร์มเวลนะครับอ่ะฟาร์มเวลทั้งฟาร์มเวลตัวเราเอง ฟาร์มเวลตัวละคร แล้วก็ฟาร์มเป็นผ้ายันตัวนี้นะครับอ่ะไม่ใช่ผ้ายันสิ <laughs> นี่เป็นฟาร์มเป็นผ้ายันตัวนี้เออเมื่อกี้พี่หยิบไปกดปลาย่างเฉยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Curse Talisman นะฮะอ่านถูกไหมเนี่ยเออช่างมัน Talisman เออ ทอแมนซะแล้วอ่ะนี่นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยมันจะได้เป็นของตามด่านอ่ะอย่ามันอย่าเราอย่าไปเจาะจงว่าเป็นยันนะครับ เราจะลงอินด่านไหนเราก็จะได้เป็นยันตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ได้เวลตัวละครด้วยนะครับอ่ะสำหรับอินนะครับ ยิ่งเราลงในอินด่านหลังๆเนี่ยก็จะทำให้เวลตัวละครของเราเนี่ยเพิ่มเยอะขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะก็สมมุติว่าเราลงในเอ่อนี่สักอ่ะ Ant Kingdom นะครับนี่เลย Ant Kingdom ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลง Infinity นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี reward อ่ะซ้ายล่างตัวนี้นะครับ Daily Infinity Reward นี่นะครับ หรือว่าเป็น Quest Infinity รายวันนะครับอ่ะก็ให้ลง ห้าสิบ wave เนาะได้ร้อยเพชรนี่นะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ทำ Quest Infinity รายวันนะครับแล้วมาทำเนี่ยอ่ะมันก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย เพชรนะครับ ทั้งหมดรวมการลงปกติด้วยนี่เองนะครับ แต่ถ้าไม่รวมรวมแค่ reward ก็คือ สองร้อย เพชรนะครับ มันก็จะเท่ากับว่าเราลง ห้าสิบ wave ทั้งหมด สอง รอบนั่นเองนะครับอ่ะต่อวันนะก็คือเราจะได้เบิ้ลเนี่ยได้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 รางวัลตัวนี้เบิ้ลถ้าเราไม่ใช่ได้รางวัลตัวนี้เบิ้ลสิ เหมือนได้เพชรเบิ้ลโดยการลง Infinity แค่ครั้งเดียวโดยการมาทำ Daily Infinity Reward ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ไม่งงกันเนาะอันนี้ก็ขออภัยนะครับถ้าพูดงงนะอ่ะประมาณนี้เนาะถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้เป็นเพชรพวกนี้ด้วยนะครับนี่เพชรรายวันตัวนี้ ตัวนี้จะรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่ะก็สมมุติว่าเราลงช่วงสักเที่ยงของวันนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าเที่ยงวันนี้เราลงไปนะครับอีกเที่ยงของอีกวันเนี่ยก็จะรีเจ้าเอ่อ Infinity Daily มาให้นะครับนี่ Daily Reward นะนี่เลย Daily Infinity Reward เออ <laughs> ชื่อยาวเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เป็นพูดถึงหัวข้อ quest รายวันของ Infinity นะครับจะรีทุกวันนะครับรีทุกวันอยู่แล้วนะครับเราลงตอนไหนก็จะรีตอนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะส่วนหัวข้อในการลงนะครับอ่ะพี่ครับผมควรออกเว็บไหนดีนะครับสำหรับหัวข้อเรื่องการฟาร์มของนะครับฟาร์มเป็นพวกดวงตากับแคปซูลนะครับเป็นแคปซูลเรามาเปิดเนาะอันนี้ก็พูดถึงไปแล้วนะครับในคลิปของโกโจนะครับอ่าฟาร์มดวงตาโกโจฟาร์ม shard ฟาร์มอะไรนะครับอ่ะก็ได้เพชรด้วยนะครับได้ยันด้วยได้เวลด้วย อันนั้นก็คือคุ้มน่าจะคุ้มสุดแล้วเพราะว่าเราสามารถได้เป็นแคปซูล star เนี่ยมาเปิดมาเปิดหาเป็นพวก shard แล้วก็อ่าได้เป็น Star Remnant ได้เป็น Star Fruit ด้วยนั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่ายี่สิบห้า wave มันคุ้มสุดแล้วนะครับอ่ะแต่ก็มาดูหัวข้อกันนะครับเผื่อใครอยากแบบฟาร์มนะครับแบบฟาร์มว่าเอ่อฟาร์มฟาร์มประมาณว่าแบบเอ้ยพี่ผมอยากได้เวลมากกว่าได้เพชรอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อแรกเนาะอ่ะง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เลเวลนะครับ ให้เราดูนะครับว่าเราลง Infinity ด่านไหนได้นะครับอ่ะก็ให้เราเข้าไปเล่นเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เหมือน patch เก่าๆมันจะอยู่ที่ แปด wave แต่ตอนนี้ต้องลงทั้งหมด สิบเอ็ด wave นะครับแล้วสามารถปล่อยบ้านแตกได้เลยนะครับอ่ะก็จะได้เป็นเจ้าของตามด่านมานะครับ เป็นของของแบบนี้นะครับ ของเป็นพวกอัพเวลแบบนี้อ่ะเราก็จะได้ทั้งเวลตัวละครแล้วก็เวลตัวเองด้วยนั่นเองนะครับอ่ะพวกเวล unit ที่เราเอาไปนะครับ ก็จะได้เป็นเวลพวกนี้ด้วยเสร็จแล้วก็จะได้เป็นผ้ายันหรือว่าเป็นพวกปลาย่างแล้วแล้วแต่อินที่เราจะลงนะครับ ว่าได้อะไรนะอ่ะแล้วก็เอามาร์คตัวละครได้อีกนั่นเองนะครับอ่ะก็ เพราะฉะนั้นอ่าสิบเอ็ด wave นะครับสิบเอ็ด wave ก็คือการฟาร์มเวลตัวละครฟาร์มเวลตัวเองนั่นเองนะครับอ่ะมาดูนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการฟาร์มเพชรนะครับฟาร์มเพชรอ่ะฟาร์มเพชรก็เคยบอกไปแล้วนะครับอ่ะก็ถ้าใครยังไม่ทำเอ่อ Diary Infinity Reward นะครับก็แนะนำให้ลง ห้าสิบ wave ไปก่อนนะครับสักรอบหนึ่งนะอ่ะแล้วก็อ่าฟาร์มเพชรแบบคุ้มๆนะครับเอาแบบคุ้มสุดๆเลยนะครับแบบเอ่อเน้นฟาร์มเพชรนะครับเอ่อออกบ่อยช่างมันนะครับเน้นฟาร์มอย่างเดียวก็คือลง สิบ wave นั่นเองนะครับสิบ wave ในด่านแรกนะครับง่ายๆเลยแล้วก็กดเอ่อ leave game ได้เลยนะครับแล้วก็ Ultimate เอฟ สี่ ไปได้เลยให้มันออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่เนาะอ่ะแต่แนะนำให้กด leave game น่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็แล้วแต่เราจะใช้แล้วกันนะครับอ่ะถามว่าลงแบบนี้ได้กี่เพชรนะครับตก wave หนึ่งเนี่ยเราจะได้สามเพชรนะครับอ่ะก็เออเดี๋ยวนะพี่คิดถูกเปล่าเนี่ยอ่ะสิบ wave เราจะได้ทั้งหมดสามสิบเพชรเออถูกแล้วนะครับอ่ะ <laughs> เบลอแล้วโทษทีนะครับอ่ะ wave หนึ่งเนี่ยเราจะได้สามเพชรนะครับก็เหมือนการที่เรา เอ เอฟ เค นะครับแต่ว่าอันนี้จะดีกว่าตรงที่มันเร็วนะครับเร็วมากนะครับแต่ว่ามันจะต้องเข้าเข้าออกบ่อยนั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่าใครที่ขี้เกียจก็สักยี่สิบห้า wave ค่อยออกก็ได้นะครับว่าสักขี้เกียจจริงก็ห้าสิบ wave ไปเลยแล้วก็ เอ เอฟ เค ไปเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าอยากฟาร์มเพชรจริงๆนะครับอ่ะ wave Infinity ด่านแรกเลยสิบ wave ออกนะครับสิบ wave ออกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเราจะได้ตกนาทีละสามเพชรนะครับก็สามนาทีได้สิบเพชรเลยนะครับมันจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับเวลาเราลงอินสิบ wave แล้วออกนะครับอ่ะอ่าก็ตกรายวันเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าใครใครใครใช้โปรอะไรอย่างนี้ก็เพื่ออยากรู้อ่ะพี่ก็แนะนำเป็นวิธีฟาร์มเพชรเนาะใครจะใช้วิธีฟาร์มแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับพี่ไม่เกี่ยวด้วยนะครับอ่ะก็สิบ wave นะครับมันจะทำให้เราได้เพชรเนี่ยทั้งหมดเอ่อชั่วโมงหนึ่งตกประมาณกี่เพชรวะอ่ะสิบคูณเอ่อหกคูณสามอ่ะสองสองร้อยสี่สิบเพชรนะครับอ่ะคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะพี่ว่าพี่คิดผิดนะครับช่างมันแล้วกันนะครับวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยตกแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรแน่นอนนะครับอ่ะก็ถ้าคิดอะไรผิดก็อย่าเพิ่งว่าพี่เลยพี่ขอโทษด้วยนะครับเออตอนนี้พี่ไม่ได้ขี้เกียจหยิบเครื่องคิดเลขมานะครับอ่ะเดี๋ยวพี่หยิบเครื่องคิดเลขมาให้เรา <laughs> มาคิดให้แล้วกันนะครับอ่ะตกสามนาทีเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสามสิบเพชรนะครับก็ตกเอ่อนาทีละสาม สามเพชรนะเอออย่างที่บอกนะครับ อ่ะก็รอบนึงเนี่ยสามถึงสี่นาทีเราจะตกเป็นสามนาทีแล้วกันนะครับอ่ะก็ เอาง่ายๆนะครับเผื่อใครอยากรู้วิธีคิดก็เอาหกสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแปลงเป็นนาทีนะครับเออไปคิดยากอีกแล้วเออไปพูดยากช่างมันอ่ะง่ายๆเลยวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้หมด หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ เอ เอฟ เค นะครับไม่ใช่ เอ เอฟ เค สิเป็นการฟาร์มเพชรที่เร็วที่สุดแล้วนะครับนอกจากการลงเจ้าเอ่อ Infinity Castle นะฮะเอ่อ Castle เอ่อ Castle นี่นะครับตามซีรีส์อ่านเนาะอ่าเจ้าที่พี่บอกเคยแนะนำไปเลยนะครับก็คือคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานนะครับอ่ะต่อมานะครับก็คือการฟาร์มของอย่างที่เราอย่างที่เคยบอกไปเลยนะครับก็คืออ่าอย่างที่พี่เคยบอกไปเลยว่าให้พวกเราฟาร์มเป็นอ่ายี่สิบห้า wave นะครับยี่สิบห้า wave แล้วก็ปล่อยบ้านแตก อ่ะนี่นะครับก็คือลงอินยี่สิบห้า wave ปล่อยบ้านแตกยี่สิบห้า wave ปล่อยบ้านแตกนะครับแต่สำหรับด่านเก่าๆเนี่ยพี่ไม่แนะนำให้ลงยี่สิบห้า wave เพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับได้แค่ ของเป็นอัพเวลมาเนาะถ้าใครจะลงอัพเวลจริงๆก็คือเอ่อให้ได้สักแค่สิบ สิบเอ็ด wave ก็พอสิบเอ็ด wave ก็จะมีบอสออกมาน่าจะ wave สิบนะครับจะมีบอสออกมาแล้วก็ให้เราตีบอสไปนะครับแล้วก็มันก็ขายตัวทิ้งไปได้เลยนะครับสิบเอ็ด wave ก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องฆ่าบอสหรือว่าฆ่ามอนให้หมดก็ได้นั่นเองนะครับก็สิบเอ็ด wave ปล่อยบ้านแตกไปได้เลยนะครับถ้าฟังลิ้นพันหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับพี่พยายามพูดให้เข้าใจที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับลงง่ายๆเลย Infinity นะครับเห็นหลายๆคนชอบถามนะครับว่าเอ๊ะพี่ฟาร์มเวลตัวละครยังไงให้ได้เวลเยอะขนาดนี้นะครับอ่ะก็มีวิธีหนึ่งก็คือการลง story เนาะลง story ที่เราสามารถจบได้เร็วที่สุดนะครับอ่ะก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยพี่จะลงจบประมาณแปดนาทีนะครับจะใช้เป็นเจ้า เอ่อ gon unique นะครับใช้ gon unique ในการช่วยจบเร็วนะแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นโคโยเต้กับเมลเอ็มนั่นเองนะครับอ่ะโคโยเต้เมลเอ็มเออร์วินอ่ะแล้วก็เป็นตัวฟาร์มเงินแล้วก็เป็นกอนอ่ะ gon unique นะครับมันจะทำให้เราจบเกมเร็วมากนะครับจบเร็วสุดของพี่ก็ประมาณแปดนาทีนะครับ แปดเก้า นาทีนะนี่คือเร็วแล้วนะครับแล้วก็มี peak สุดก็คือเจ็ดนาทีหกนาทีนะครับประมาณนั้นนะไม่เอ่อหกนาทีไม่น่าถึงเพราะว่ามันช้าตรงที่เว็บมันถ่ายเว็บมันค่อยๆปล่อยมานะก็รวมประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับก็จะลง story ด่านท้ายได้เนาะ สำหรับการลงแล้วได้เวลเยอะไหมอันนี้พี่ไม่รู้แต่แต่ส่วนมากพี่จะลง Infinity อ่ะแล้วก็ปล่อยสิบเอ็ด wave แตกนะครับในการฟาร์มเวลนะมันทำให้เราฟาร์มเวลได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้ ไอ ดี หลักได้เป็นโกโจกับเจ้านานามิมาแล้วนะครับอ่ะนี่เลยนะครับยูโวไปแล้วนะอ่ะ แล้วก็เรื่องดวงตานะครับพี่ได้มาทั้งหมดสิบสองดวงนะ อ่ะนี่เลยเผื่อใครคิดว่าพี่โม้นะครับอันนี้คือฟาร์มคืนเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็นี่อ่ะอีโวมาแล้วนะครับโกโจซิกไอนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการลง Infinity ยังไงให้คุ้มหรือว่าควรออกเว็บไหนหรือว่าเอ่อฟาร์มหัวข้อไหนดีนะครับพี่ผมฟาร์มเวลฟาร์มอย่างงู้นอย่างนี้ทำยังไงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็บอกไปหมดแล้วเนาะในคลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับอ่ะก็ถ้า เอ่อยังไงพี่น่าจะแชร์คลิปนี้ลงไลฟ์พี่จะไปพูดทำไมวะเนี่ยอันเนี้ยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับง่ายๆเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ